Minimal Meal by อร่อยจัง Channel กับ EP ที่ 19 ในวันฝนพรำ เราจะมาทำเมนูสมุนไพรเพื่อสุขภาพกันค่ะ นั่นก็คือไก่ผัดขิงนะคะ เมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆสามารถทำตามกันได้เลยนะคะ วัตถุดิบก็จะมีง่ายๆค่ะ มีไม่กี่อย่าง ลำดับแรกเราก็จะตั้งน้ำมันด้วยไฟกลางก่อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อน ลำดับถัดไปเราจะทำการรวนไก่ก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นไก่ในส่วนของอกนะคะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่สักนิดนึงค่ะ เวลาทานก็คือจะได้ texture แบบว่าเต็มเนื้อเต็มคำนะคะ เราจะรวนไก่จนสุกให้พอดีก่อนนะคะ ประมาณ 80% ค่ะ ทำการผัดไปเรื่อยๆนะคะ พอไก่เริ่มสุกประมาณ 80% เราก็จะใส่เป็นกระเทียมบุบลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ให้เขาเริ่มสุกดีประมาณ 90% เราก็จะใส่เห็ดหูหนูลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกเล็กน้อยค่ะ ลำดับถัดไปที่เราจะใส่ก็คือขิงนะคะ ขิงเราจะทำการซอยเป็นเส้นแล้วก็เอาไปขยำกับตัวน้ำเกลือก่อนนะคะ เพื่อให้ลดความเผ็ดแล้วก็ให้เขา สลดลงนะคะ ไม่ให้เขาเผ็ดจนเกินไปค่ะ ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เราจะมาเริ่มปรุงรสกันค่ะ ลำดับแรกเต้าเจี้ยวนะคะ ส่วนผสมถัดไปก็คือซอสหอยนางรมค่ะ และตามมาด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ลำดับถัดไปก็คือผงปรุงรสค่ะ และตามมาด้วยน้ำตาลทรายเพื่อตัดหวานนิดหน่อยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผงชูรสค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จนกว่าตัวขิงแล้วก็เห็ดหูหนูจะสุกดีค่ะ พอเริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปนะคะ และก็ผัดต่อค่ะ จนกว่าตัวหอมใหญ่ก็คือจะสุกใสดี ซึ่งจะไม่เละมาก เราจะมาใส่ในทีหลังนะคะ เพื่อให้เขาได้ texture พอเริ่มสุกดีแล้ว เราก็จะเพิ่มสีสันด้วยการโรยพริกจินดาแดงลงไปค่ะ และตามด้วยต้นหอมซอยนะคะ ก็จะหั่นเป็นท่อนยาวสักนิดนึงค่ะ ก็จะผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอเริ่มได้ที่แล้วเราก็จะทำการปิดไฟนะคะ เมนูสุขภาพทานในวันฝนพรำค่ะ คลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากต้องติดตามกันไว้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Minimal Meal by อร่อยจังค่ะ